วัดในกรุงดากาไม่เพียงจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชนชาวพุทธเท่านั้นนะครับแต่กลับเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ของผู้คนในชุมชนแห่งนี้โดยไม่แบ่งแยกหรือขวางกั้นผู้คนจากต่างศาสนาอีกด้วยครับ
Three, four, five.
ในขณะนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดราชการ โรงเรียนก็ปิดครับในประเทศบังคลาเทศ แต่ว่าตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนของศาสนาพุทธเนี่ยนะครับที่สังกัดวัดจะพูดได้ถูกก็เหมือนกับว่าเป็นโรงเรียนวัดเนี่ยนะครับก็เปิดห้องโรงเรียนทุกห้องเนี่ยนะครับให้กับบรรดาครูที่สอนแบบศิลปะสอนการดนตรีสอนขับร้องเพลงสอนพวกวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยนะครับ ให้กับเยาวชนคนบังคลาเทศ แล้วเป็นเรื่องที่น่าแปลกจริงๆครับว่า ผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมดูแล้วเนี่ยน่าจะ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นคนพุทธนะ เป็นพี่น้องแบบมุสลิมที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นมุสลิมมะแทบตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็คอยลูกหลานเนี่ยมาเรียนศิลปะวัฒนธรรมเรียนการร้องรำทำเพลง ในทางศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับบางท่านยังเข้าใจผิดว่าไม่สามารถจะร้องรำทำเพลงได้ขึ้นอยู่กับเนื้อร้องนะครับว่าเนื้อร้องหรือว่าการเต้นรำนั้นยั่วยวนทางเพศหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เนี่ยนะครับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมเนี่ยผมได้ถามผู้คนแล้วนะนะเขาบอกว่าสามารถจะกระทำได้อย่างเช่นพี่น้องมุสลิมในประเทศบังคลาเทศที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละครับ
การเรียนการสอนของโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็มีตั้งแต่ชั้นเรียนของเด็กอนุบาลชั้นเรียนของเด็กมัธยมรวมทั้งในอดีตยังเคยมีการสอนวิชาชีพด้วยเพียงแต่ทางโรงเรียนขาดอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัยตามความเจริญของสังคมเมื่อร่ำเรียนแล้วก็ไม่สามารถนำไปใช้ในสังคมได้จริงชั้นเรียนสายวิชาชีพจึงมีอันต้องปิดตัวลงครับ
ท่านผู้ชมครับ ท่านเห็นว่า โต๊ะนักเรียนระเกะระกะอย่างนี้นี่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าระเกะระกะทุกวันนะเฉพาะวันหยุดโรงเรียนเท่านั้นนะครับ เขาจะรื้อโต๊ะออกเพื่อที่จะให้นักเรียนนั่งพื้นแบบโบราณโบราณเนี่ยนะครับเป็นการเรียน ศิลปะวัฒนธรรมของโรงเรียนพุทธศาสนาแห่งนี้ครับในประเทศบังคลาเทศครับ ชั้นเรียนนี้นะครับเป็นชั้นเรียน ของนักเรียนที่ชั้นโตมาหน่อยนะ เรียนในชั้นแบบมัธยมในประเทศแบบบังคลาเทศนะ แล้วพวกเขาเนี่ยนะครับกำลังร้องเพลง ของท่านถากูรเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นชาวบังคลาเทศนะ แล้วก็เป็นคนเอเชียคนแรกครับ ที่ได้รับรางวัลโนเบิลหรือว่า Nobel Prize นะครับ แล้วพวกเขาก็มีความภูมิใจมากเขาบอกว่าในเขตเบงกอลไม่ว่าที่ไหนยังไงเลยนะ ชื่อของถากูนั้นเป็นเหมือนกับชื่อของวีรบุรุษชั้นเยี่ยมยอดเลยนะครับ
ศาสนานะครับนอกจากจะหล่อเลี้ยงจิตใจผู้คนให้บริสุทธิ์ด้วยธรรมะคำสั่งสอนแล้วยังเป็นหนึ่งศูนย์รวมของผู้คนในสังคมอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะในกรุงธากาประเทศบังกลาเทศแห่งนี้วัดพุทธกลายเป็นสถานส่งเสริมความรู้ไม่เพียงแต่การศึกษาภาคบังคับที่พัฒนาเยาวชนให้ก้าวเดินไปอย่างมีศักยภาพเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกฝังการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยประเพณีวัฒนธรรมที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษมาหลายต่อหลายรุ่นให้ยังคงอยู่ครับ
ท่านผู้ชมครับ ในหลายประเทศนะครับที่เป็นประเทศที่มีวัตถุนิยมนะเข้ามามากๆเนี่ย เด็กนักเรียนหรือเยาวชนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเดินตามห้างสรรพสินค้า จะไปทำอะไรบางอย่างนะแต่ในประเทศนี้เนี่ยนะครับคือประเทศบังคลาเทศเนี่ยนะในวันหยุดอย่างวันนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์เนี่ยนะครับพวกเขากลับมาเรียนวิชาร้องเพลงตามแบบที่บรรพบุรุษเนี่ยนะครับได้ร้องกันมาเป็นร้อยๆเป็นพันปีเนี่ยนะครับกับบรรดาครูบาอาจารย์เป็นการสืบต่อวัฒนธรรมประเพณีศิลปะอะไรต่างๆนานาซึ่งเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่น่าชมเชยมากในอนาคตเนี่ยนะครับบางประเทศที่อาจจะกำลังพัฒนาแล้วอยู่ในแบบปัจจุบันเนี่ยนะครับในอนาคตอาจจะตกต่ำลงก็ได้เพราะว่าความมีรากฐานของตนเองนั่นนะครับไม่มีแต่ประเทศอย่างนี้แหละครับจะเป็นประเทศที่อยู่ยืนยงคงกระพันต่อไปเพราะว่าเยาวชนคนของเขานั้นกำลังสร้างรากฐานแล้วเมื่อโตขึ้นไปเนี่ยนะครับก็มีรากฐานแห่งวัฒนธรรมประเพณีนั้นที่ดีครับ
การศึกษาถึงวิถีชีวิตของผู้คนบนดินแดนแห่งนี้นะครับเป็นเพียงก้าวแรกที่พวกเราทีมงานได้เปิดมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับบังกลาเทศให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสเท่านั้นนะครับเพื่อจะต่อยอดไปสู่การเข้าใจในธรรมชาติอันแท้จริงของผู้คนบนผืนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยขุมทรัพย์อันล้ำค่าซึ่งนับวันจะยิ่งเปิดกว้างให้นานาประเทศได้ค้นพบครับด้วยสำนึกดีสังคมดีของทุกคนนะครับที่จะกล้าเปิดใจเรียนรู้เปิดตามองสิ่งที่เป็นใช่จะคาดเดาและใช้เพียงความคิดเดิมๆที่เคยฝังหัวมาอย่างยาวนานเท่านั้น โอกาสดีๆที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากแดนสยามของพวกเราก็คงไม่หลุดลอยไปไหนนะครับ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามชมกันนะครับว่าขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในบังกลาเทศแห่งนี้จะน่าสนใจมากแค่ไหนสำหรับค่ำคืนนี้นิทราราตรีสวัสดิ์ครับ